กูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่ กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น teaser ตัวเต็มเนาะแล้วก็มีคนหลายคนเรียกร้องว่าเอา teaser ตัวนี้ด้วยนะจ๊ะอะไรเงี้ยเพราะว่าข่าวที่คลาดเคลื่อนนะคะ แล้วเราจะแก้ไขข่าวมาบอกก็คือวันที่จะ on air นะคะ เริ่มต้นตอนแรกวันแรกนะคะ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ช่อง Workpoint 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ
แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังนะคะ ได้ทาง Mandee Channel ทาง YouTube นะคะ เวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค ก็นี่ก็คือข่าวล่าสุดที่เราแก้ไขในการที่เขาจะปล่อยเรื่องนี้นะคะ ว่าอยู่ช่องทางไหนก็เดี๋ยวไปดู teaser ตัวเต็มว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปกันค่ะ
คุณเชื่อเรื่องการแต่งงานไหม ผมคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและเฝ้ารอเวลานี้มานาน ยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
แม่งต้องหัก
เพื่อคนที่ผมรัก
เหมือน teaser ตัวแรก
นี่ผมเอง เกื้อกีรติและผู้ชายคนนี้เฮียเหลียน คู่หมั้นผม ไม่แปลกหรอกครับ ถ้าคุณจะแปลกใจ
น่ารักจัง
หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอ่ะเหมือนพล็อตในนิยาย จะว่าไป พวกเราก็ดูเหมาะสมกันดีใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ แต่
ความจริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะสิ
กูชอบการทำ
That was awesome man คืนไหนที่มึงมากูขายได้เยอะเลย ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ
ไว้คราวหลังดีกว่าพี่เจพรุ่งนี้วันศุกร์อะ
วันศุกร์แล้วไง ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเด็ดขาด
วันนี้จะมี partner บริษัทเฮียมาคุยงานด้วยนะ
ไม่ได้สิครับเฮีย ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง
ทำไมวะ
สวัสดีค่ะคุณเหลียน
โอ๊ย
ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ
คุณหนูเกื้อกีรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ 1 ทุ่ม 9 นาที
มาช้าแค่9 นาทีนี่นะ
หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วน
นี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับ
เฮียต้องลงไป
มันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อ
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันงั้นก็ถอนหมั้นกันไปเลย
เฮียจะตอบตรงๆเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตุ๊กตาแอนนาเบล
กูไม่อยากแต่งงานเฮียเหลียนแล้วว่ามึงมาแต่งงานกูได้ปะ
ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่าดูดิแหวนมั่นยังใส่อยู่เลยนะ
กูได้ถอดแน่ยังไง กูก็จะถอนมั่น
ถอดเลยถอดเลย
การที่เฮียไม่แสดงความรักกับเราก็เพราะว่าเฮียไม่รักเราไงเฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดง
กูไม่รู้นะเว้ย
เฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดง
ว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกันแต่กูไม่เคยเห็นมึงเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ
หนูเกื้อก็อยากถอนหมั้นกับกูอะ
แล้วมึงอยากถอนหมั้นปะล่ะ
ยังไงกูก็ไม่ถอนหมั้นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว
เพราะอะไรเหตุผล
มึงเอาเหตุผลมาสู้
เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย
เฮียจะบ้าเหรอทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องหนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนหมั้นไม่ได้
อยากดูอะ
เฮียไม่ออกไปหรอกถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮีย
หนูเกื้อ
เฮียต้องการอะไรจากกูวะ
กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆที่เนี่ยเป็นแค่บ้านชั่วคราวจะทำตัวเคยชินให้มันมากไม่ได้นะเว้ยกูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
อุ้ย อุ้ยกูชอบตุ๊กตาน้อง
เฮียมาลองคิดดูอะเฮียยังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย
แค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกัน
ขอหนู
ตกลงเป็นไม่เป็น
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้เกื้อ จะเขินไม่ได้นะเว้ย
เป็นไม่เป็น จะเป็นไม่เป็นปะ อุ้ยละลายกูคนละลายเลย
เฮียมาได้ไงอะ
ไปไหนเกื้อไปหาเฮียเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
อุ้ย
ถ้าเราแต่งงานกันเราสองคนก็คือคน
เฮียก็รู้อะว่าสังคมเราตอนนี้ยอมรับเป็นแค่ในนามแค่นั้นแหละ
ตัวละครลับเลยปะเนี่ย
นั่นแหละพวกเราสองคนก็ต้องสู้กันต่อไป
เอ้ย น่ารักเนาะ
มันน่ารักจังวะ
น้องกิรติอุ้ยคนเดียว
จริงกันเลยอะ เหนือ
ศีลเสมอ
เฮียรักเกื้อมั่งไม่ได้หรอแค่แกล้งก็ได้อะ
อุ้ย น้องเมาอ่ะ
กูชอบการช้อนอะโอ้ยกูชอบการช้อน
น้องเมาไง น้องเมาไง
เฮียอยากให้เกื้อนั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วย
เฮียมีกุญแจมือหนูเกื้ออยากลองไหม
เอาเลย
กูนึกว่าเป็นตำรวจ กูก็นึกว่าเป็นตำรวจ
มึงแต่เฮียนะกับไอเสียงเฮียเมื่อกี้เฮียของ teaser ที่แล้วเหมือนกันเฮีย กูเขินชอบอ่ะเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรา
มึงบันไดเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดู trailer นะคะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อมาแล้วนะคะ
เอาฉันก่อนฉันชอบอะไรในนี้อ่ะฉันรู้สึกมันรู้สึกดีขึ้นมากกว่าดีขึ้นก็เพราะมันเยอะขึ้นในความรายละเอียดที่เขาลง
พี่จีก่อนเลย
teaser ตัวเต็มไงแต่ว่านั้นมันก็คือแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ
teaser แล้วกว่าคุณจะลงใน YouTube ช่องเรามันช้าแต่ว่าในนี้พอมันมีความเยอะขึ้นอ่ะเราชอบที่เฮียมันมีประโยคนึงที่เฮียถามว่าเหมือนจะขอเป็นแฟนแบบเฮียไม่เคยขอหนูเอื้อเป็นแฟนเลยนะหรือว่าจะชอบใช้คำว่ามีหนูอะแค่คำว่าหนูแล้วตัดเอื้อออกไปกูก็แบบกูเขินแล้ว
ใช่ เออ เออ
แต่ชอบที่สุดอะมันเหมือนเฮียเขาถามเรื่องจะเป็นแฟนไหมแล้วก็บังคับบอกว่าสรุปแล้วจะเป็นไม่เป็นอะไรทุกอย่างแล้วกูก็เป็นการเผด็จการที่ดีชอบอะไรในซีนนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันละมุนนี้มากขึ้นแล้วก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการกล้อง
ใช่
dolly รอบตัวในไอคอนสยามหน้าร้านนั่นแหละน่าจะใช่ห้างอันนั้นแล้วฉันก็รู้สึกตอนเปิดตัวแรกอ่ะอันนี้ก็ชอบภาพสวยดีอ่ะคุณเจนมาค่ะ
ของฉันเหรอฉันอะชอบฉากตอนสุดท้ายเลย
เออ
แบบว่า เนี่ยหนูนอนดิ้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถีบเฮียตกเตียงเฮียบอกว่าไม่เป็นไรเฮียมีกุญแจมือกูคิดในใจเดี๋ยวก่อนนักธุรกิจหรือตำรวจฮัลโหลทำไมถึงมีกุญแจมืองงมากแม่
เนี่ย กู ถ้ากูเป็นหนูเอื้อมจะถามว่าแล้วมีโซ่ไหมคะแล้วมีน้ำมันไหมคะแล้วก็มีเทียนไหมคะเราต้องสู้ค่ะเราต้องสู้สุดหัวใจนะคะอะไรอย่างงี้
อุ๊ย อืม คือเอาไปขายแหละใช่เพราะว่าน้ำมันแพงช่วงนี้อะไรวะเนี่ย แต่ว่าลึกๆก็คือมันเหมือนมี detail อยู่ว่าทุกคู่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เฉพาะคู่หนูเกื้อกับคู่ของคุณเกื้อกิรติแต่ว่าเป็นคู่ของคุณคนเดียวกับ
มันมีปัญหา เออ เออ
พี่อี้คนนั้นด้วยใช่
เออพี่อี้คนนั้นด้วยใช่
แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนรู้สึกว่าเขาจะเป็นอีกชื่อเรื่องหนึ่งปะแบบว่าซนเฮียก็หาว่าอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อแล้วมันก็อะไรมาอยู
ใช่ก็เลย่มาอยู่รวมกันเป็นแบบคู่รอง
รวมกัน อ๋อ
ของ trailer ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีของไอที่มันจีบให้น้ำของ teaser ตัวที่แล้วอ่ะก็จะเป็นคู่สามมันเหมือนจะมีอยู่ในนี้ละมั้งวิศวะ
อ๋อ ศีลเสมอเหรอหรือไม่ใช่
ศีลเสมอน่า
อ๋อ
จะเดาว่าน่าจะใช่นะ
เดาว่าน่าจะใช่เดี๋ยว
แต่คู่นั้นก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่ตอนนั้นที่มีคนให้น้ำบอกว่าเหมือนหนูเอื้อรับน้ำจากขวดนี้ไม่ได้เพราะอะไรสักอย่างไอ้เพื่อนคนนั้นที่ตัดมาอะไรเงี้ยแต่นี้ก็คือเขาตัดไปเลยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีแบบเห็นอยู่ว่าเขาเหมือนทำงานด้วยกันในห้องแบบที่เป็นวิศวะ
เออ อืม
ที่อยู่คอมอะไรเงี้ย
อ๋ อ
คู่สามก็รอดูต่อไปจ้า
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ปะเหมือนแบบว่า Workpoint ยังไม่เคยแบบมีซีรีส์วายไปลงช่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกหรือ่เปล่าที่แบบว่ามีไปลงอะไรอย่างเงี้ย
CY ใช ใช่หรือปะ แต่เท่าที่ดูอ่ะเหมือนน่าจะเป็นครั้งแรกของ Workpoint ที่เอาใช่สิ
ที่เอาซีรีส์วายไปลงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับอาณาจักรซีรีส์วายของเราต่อไปค่ะทุกคน
ใช่ในรู้สึก นะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจพวกเราชาว The Moment แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของคลิปนี้เต็มๆนะคะไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปไป Subscribe ให้กับวิดีโอของคลิปนี้ได้จ้า
ก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะคะมีอะไรอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะพวกเราก็จะตามอ่านกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย